ใกล้เสร็จแล้วครับ บ้านที่เกิดจาก น้ำพักน้ำแรง ในการทำในหน้านี่แหละครับ เนาะตอนนี้อยู่ที่งบประมาณอยู่ที่ประมาณสองแสนสอง ฝ้าเฟอร์ยิงโครง เรียบร้อยแล้วใส่ประตูหน้าต่างแล้วก็จะเหลือ เอ่อเดินไฟ ก็ทำเองหมดนี่แหละครับ เดินไฟทาสีปูกระเบื้อง ตอนนี้ก็ ราวๆแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะเดินฝ้าไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว วางตำแหน่งไฟแล้วก็เดินไฟให้เรียบร้อยก็ปิดฝ้าอีกทีนึง เนี่ยเนาะก็เป็น ความภาคภูมิใจเล็กๆครับปลูกบ้านให้พ่อกับแม่ อยู่ในสวนนี่แหละสองห้องนอน อ่าหนึ่งห้องน้ำตรงนี้แล้วก็มีโถงตรงนี้มานั่งเล่นแล้วก็ครัว ครัวนี้ก็อนาคตเผื่อจะไว้ถ่าย คอนเทนต์อาหารบ้างเนาะเพราะในสวนเราก็ เริ่มมีผลผลิตหลายอย่าง เราก็จะเอาผลผลิตในสวนนี่แหละมาถ่าย มาทำลงคอนเทนต์ในช่องเพิ่มครับเป็นรายอาหาร เนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับพาเดินดูคือมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเราก็รู้สึกดีใจเนาะ ว่าเออ นี่แหละสิ่งที่อดทนทำมา เนี่ยเนาะก็เป็น อี พี ที่สิบเอ็ดสำหรับการปลูกบ้านในสวนด้วยตัวเองงบประมาณตอนนี้อยู่ที่ สองแสนสอง หมื่น รวมฝ้ารวมอะไรเรียบร้อย ก็จะเหลืองานกระเบื้องทาสีแล้วก็หลังคาอีกประมาณ สามสี่หมื่นประมาณ สองแสนห้าหมื่น ไม่น่าเกิน ประมาณนี้เนาะ เนี่ยเนาะถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยจะมาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดแต่ต้องบอกก่อนว่าที่นี่เราทำเองนะ ไม่รวมค่าแรงอันนี้คือค่าของอย่างเดียว บ้านขนาดแปดสิบสี่ตารางเมตรครับผม เนี่ยเนาะถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม